เอาละเด้อนี่
เอาหรอ มาพี่น้องแกงปลาข่อใหญ่ใส่ผักหวาน
ดังไฟ ผักหวาน งามคัก คือจังผักหวานป่านี่เนาะ
ผักหวานเนี่ย
นั่นล่ะบ่ยอดมันงามแหม สดร้อนๆแซ่บแท้ได้นี่ นิดนึง
มาครับใส่ปลา อย่าถ้ามันจะเต้นมาใส่หม้อเลย
อบๆเหรอ
โอ้ใส่ใกล้อะไร
หมายถึงแม่
นี่เอาเบิ่งใกล้ ปลาข่อใหญ่ครับนี่
ก็อยากโอ้ยมันก็อายเขาเนาะ
ปลาข่อใหญ่ครับนี่ฮะ ล้อมเลยครับ
เทใส่ผักดิ สุกแล้วบ่
มาสุกแล้วพี่น้อง ใส่ ผักหวานกับผักอีตู่
เฮาบ่ซื้อไข่มดแดงมาใส่แซ่บ
บ่ เปลือง บ่แซ่บเรื่องกันก็ดอก
ตาแต่ผักหวานก็ล้นหม้อแล้วประเทศเลย บ่รู้บ่แน่ใจสิได้มาบ่
บ่มาก็สิเป็นหยังไปใช่ไหม
อาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำเฮ็ดหยัง ภาษาไปนี่ซื้อสิมีหยัง บ่แม่นมื้ออันนั้นไหม กลมคัก
เสร็จสับ
พร้อมกิน
รอผักก่อนครับบัดนี้
พร้อมลุย
มาผมเอาพี่น้องไป
ไอ้แซม
บ่มีแจ่วอ่ะ
ผักพริกเอ้ยเบิดไหม มีบ่ซะ เอาพริกผงมาไหม เออ แจ่วบองมาจับก็ได้
เมื่อลูกเออ
อย่าเว้าหลายหู อย่าเว้าเรื่องผู้สาวเลย หูแฮงพึ่งอยู่ ปังมานี่ ปังนะ มาหาแม่เร็ว มา มานี่ เบิ่งมัน เบิ่งมัน
ไม่ไป
จักอีหยังหั่น หน่อยยำยานอยู่ค่ะ
นี่หมายถึงหัวอยู่นี่
มันหิวข้าวตัวนั้น
แจ่วบองน้องสาวนี่
ที่ตัวซื้อมานั่นบ่
บ้านเบิดอยู่
แซ่บอยู่บ่
ใช่นี่บ่
นั่นเด้ เทใส่จาน เอาซ้อนกวาดใส่จาน เมื่ออันกินข้าวจี้ก็บ่เอามาจ้ำ
เอากระทะ
โอ้ นี่ มีถั่วแห้งพร้อมเด้แซม ถั่วแห้งคุยเลย
มันบ่เสียคือเนาะใส่ตู้เย็นไว้
ไม่ได้เสีย
บ่ปลาแดกอิหยังสิไปเสียเป็น แจ่วบองก็เสียเป็น แม่กินของเขาอีกกินแล้วบ่กินแล้ว
ให้เขาว่ามัน
ฮะ
ให้ลูกว่า
ไป100เด็กว่าแม่นอันละ40
แล้วบอกบังโก
นั่นดี <coughs> ก็เลยจะได้เดิมเขาบ่
อยากบ่รู้ ข้าวยังเหรอ
ผักหวาน เห็นมันงามดีไหม ฮะ ยังเกาะ
มันจะกินอย่างเดียว
นี่เด้แจ่วอ่ะน้ำแซ่บนี่ไหมอีเอามาคุยมากันนะแซ่บอยู่บ่
นี่ แซ่บ
ตัวแห้งไหม ว่าถ้าแซ่บก็สิ กินนะนะ
แซ่บเนาะ
ปลาแดงแซ่บบ่นะ
เจ้าสับละเอียดดี
มันจะมาคาคอ
แซ่บ อย่าง
มันทำอะไรแบบนี้
ฮะ มาพี่มา หิวเขาแล้ว มาเหี่ยวลงมามาเลย
มาต่ำเลย
โอ้จะมินยาก หิวเขาติ คือว่าไปขี่สไลเดอร์น้ำเขา ขี่สไลเดอร์น้ำเขา
ไปไหนบ่
เขาไหม แต่ว่ามันมีกากก็บ่ได้เลือก
ครับ
แต่ว่าจีเขาจีแสบไปเด้น่ะ
เอา
มันหอม แต่ว่าข้าวปุ้นเขาแซ่บอยู่เด้เนาะปีกายนี่เขาไปกิน
เนี่ย
ใช่ไหม
นี่เด้เขาเจ้าสิเฮ็ดข้าวปุ้น
ใส่ส้ม <laughs> นั่นล่ะยังถามอยู่ว่าเพิ่นสิเฮ็ด
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดข้าวปุ้นของไหนโรงทานมื้ออื่นน่ะ
เพิ่นร่วมกัน3 ล้าน
ที่สิเฮ็ดโรงทานนั่นบ่
แม่น
ก็ว่าเฮ็ดข้าวปุ้น เพิ่นนี่บอกว่าเอาขนมไว้ให้เด้อ
ล้านเนาะ
มัดใส่ถุงไว้ให้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นถามเฮาว่าเฮาเฮ็ดโรงทาน
กินไปเดียว
<laughs> เขาก็เลยว่าเฮ็ดพวกอัน คัพเค้กพวกอันเบอร์เกอร์น้ำนมตาลเข้ามาเพิ่นก็ห่อไว้ให้ในเด้อ
เรียกว่า
อันนี้เพลงอยู่นี่บ่นี่บ่
ร้านเบียร์
อุ้ยเอาของหวานมากินกับเบียร์ กินอันเบียร์กับสายไหม
หาได้แล้วเดี๋ยวนึกเปลือก
เออ เริ่มเมา
ไป
เพิ่มความเมาเหรอ
น้องครับ
ดีครับผม
เพิ่มความเมา
ฮะ ลองลงเขาว่ากินเบียร์มั้งครับ
เอาบ่เขา
เอา นี่ใส่มาเดี๋ยวเลย
อ๋อผู้ใดจงใส่ไว้
เออไอ้อะกินรถ
มันเป็นนายห่วงมัน
หรอเออ
จงไว้ให้กินเนาะ
ประวัติ
ก็แล้วแต่ เออกินข้าว
เขาไม่พร้อมแล้วนี่
แมน
เขาขาวเลย
เอา
เอาไหมผม
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหน้าก็ได้กินเถอะเด้อเขาไม่ได้
ไม่เท่ามาให้
น้ำไปเทียนเลยบ่
เอามาเถอะ ไปขายนะนี่
นั่นเด้อ
กินง่ายไงล้างบ่อยู่ เพื่อโซจู
กินง่ายง่ายดังตึ้ง
เยอะมากเลยครับ
ตอนกินแซ่บๆดิ
เรากินก็แซ่บแซ่บไปแซ่บมันแหละ
เออเพราะนั้นเมาอีตาย
เมา
อืม
เพิ่นสิขายอยู่บ่เราปั้นนี่
หอมผักหวานดี
ไป
แม่น
โอ้เพิ่นขายเราปั้นบ่
ได้เอาผลไม้บางงานนึง
อืม
แล้วมัน
ผลไม้
เหมาะได้ล่ะเนาะเพื่อเด็กหน่อยแบบ ชิลๆใช่ไหม
ผลไม้
ครับ
พอดีมาอุดหนุนมันเบียร์พี่รู้หยิบบอก มันเบียร์เจ้าอะว่าเบียร์เจ้าขายอะไรนี่ล่ะ
ได้แล้ว ชวนกัน
พอดีมาหาได้กินอยู่งานครับงานท่านละเปิดอยู่ <laughs> มาเห็นต้มปลามากินน้ำเลย
งานเหมือนครับ29 29
อยู่เก่าเปิดงานเมือนแฮ
มือนแฮ
ประมาณเที่ยง น่าจะบ่ายพุ่นล่ะคิดว่าแต่เขาเจ้าบอกว่าเที่ยง
แม่น
ปกติเขาจะเอาให้บ่าย 3บ่าย 2บ่าย 3อุ้ยขา
งานก็ตัง
จะบอกเพื่อไว้สุด
ฮะ
จะบอกเพื่อไว้
แฮออม
อีต้องมาเปิดร้าน
เอามา เรียง
ว่ามันอยู่บ่เขาเจ้าเฮียมาอยู่
เบียร์ตั้งแต่เที่ยง มาร้านลูกค้า
แม่ลูกค้าอบตเขา
เมนเพื่อเขาจะออกมา
มานั่งกิน
อีแต่ว่าอย่าให้แดดน้องอื่นเนาะ
อ๋อ
แต่สิมีห่มอยู่สักกลางกันห่มแล้ว
ฝนตก <laughs> ฝนตกอีก ฝนตกอีกแน่
เออกลางกันห่ม
ต้องห้องกันเหรอตัวนี้
เห็ด
ลมมีที่สองอันลม
ชิ้นน่ะ เอาอันมื้อนั้นให้เพิ่นเอาเมื่อบ่ แต่เอาเมื่ออยู่บ้านค่ะ
บอกว่าเปลี่ยนให้ไหม
ลมห่างอันนึงมันมีแต่อันห่าง
มันกลางมาได้เลยบ่
บอกเปลี่ยนให้ไหม
รถลุงบุญมานะเห็นบ่นะ หรือบ่แม่น
แม่น มีคันเดียวแบบนี้เมื่อวานนี้สามใส่
ซิ่งซิ่งซิ่งกันดิ
อีหลี เออ
คนกะสิ
เออคนกะซิ่งรถกะซิ่ง
กินแค่นี้ไง
เอาแม่งกินไหม
ทำงานทำด้วย
รถเนาะ
จงท้องไปกินน้ำเงินนะ
กินหลายอ่ะสิ
ไปซื้อเป็ดมาลาบอยู่มื้อนี้300โลเป็ด
ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวนี้
ไงเนาะ
3 โลบ่
เป็ดเทพ
เมื่อ300โลละ100เลยล่ะ
โลละ100 หลัก 3 โลขึ้นเนาะมึง
อืมสาม
บ่ได้ห้างเดียวมืออื่นไหนซื้อ มันเป็นเหลาแล้ว
ซื้อมานะ
มันเป็นเหลาแล้ว
เป็นให้ได้หมื่น
อืม
แค่มานี่ซื้อสู้กินเลย
คือสิไอ้เตรียมกับแจมไว้
อลังการครับมือนเดี๋ยวไอ้นายบนไทยให้เบิ่งครับมือนมีรถแห่ เสียงดังแบบ
อลังการครับ
ดังดีๆจะ น้อยหน่อย
แม่นะพวกตัวซื้อลิขสิทธิ์เนาะ
<laughs> ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไอ้ไปไทยที่มีติด
อ๋อคันน้อยมากบ่
อันใหญ่
อันไหนครับ อ๋อเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ยิ้มครับคำสุดท้ายแล้ว
โอ้กินทำไมคุณ
หมอเต็ม
ด้วยนี่เจ้าเนี่ย
จะบอก
มันก็หวานนี่เนาะ
หวานเหรอ
หมอวัด
แซ่บอยู่มันไหม ครับ อืมมากิน เอา
เอาดิ ครบปะ
อืม
อ่ะไปเลย พอแล้ว
เอา
เอากินทำไม